สวัสดีค่ะ
เรากินเผ็ดบ่ได้
วันนี้มีส้มตำอีกนะคะ
หรือเป็นไรสด
ส้มตำ ผักกาดดอง
ตัวปลาแดกเลย
ผักกาดดอง
ผักสด
ผัก ผักเยอะมาก วันนี้เรามีข้าวเหนียวนะคะนึ่งข้าวเหนียวใหม่ๆข้าวเหนียวใหม่ มากินมากิน อันนี้ขนมขาหมูอีกแล้วอร่อย มากินข้าวด้วยกันนะคะ กินส้มตำ ปลาร้า อืมอร่อยรับประกันความอร่อย
อืมแซ่บค่ะแซ่บ
ปลาร้าอร่อยมาก
เดี๋ยวจะไปแล้วไปตัวหิวข้าวแล้วดีสองโมง ข้าวเช้าไปกิน คือแซ่บว่ะ ไปใช้เบิดล่ะ
เดี๋ยวก็ออกมาเราทอดไก่
บ้านนั้นทอดไก่อยู่มั้งหั่น
เราทอดไก่อยู่อืมเดี๋ยวข่อยเสียนี่ก่อนเอา
อืมค่อยไปแล้วอืม
ว่าเสียดายเด้พี่นาง
อืมบ่
ผักเยอะๆมาค่ะมากินข้าว ปลาร้าส้มตำข้าวร้อนๆ ปลาแดกตอนแซ่บๆ ส้มตำส้มตำกับผักกาดดองเข้ากันเข้ากันเอ้ย
ส้มผัก ส้มผัก
ส้มผักกับผักกาดดองโอ้ยผักกาดดองกับส้มตำถูกต้องแล้ว ว่าผิด อืม
อืม ส้มผักอร่อยจัง
อืม
ใครทำมา
ชื่อ ผัก นั่งเลย แพททอดไก่อยู่
นี่มากินตามกันเลยคือบ่ร้อนนะ
กดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวกูยีรอ
อืม
อืมอร่อย อร่อยค่ะ โอ้กูเคยตำส้มตำอร่อยปะนี้จักทีหรือกูหิว
ซื้อไหน
ไหน
ตำเองหรือ
ตำเอง
อืมอร่อยจัง
อืมอร่อย
กินกับถั่วพูเข้ากันเข้ากัน
อืม
มีผักเยอะ
มีถั่วพู
ๆให้เขาเห็นมือ
อืมเอาเลย
ให้เขาเห็นมือ
กินสองคนนะคะ
อืม
อร่อย จะเป็น อืมอร่อยปะ อร่อย รับประกันความอร่อยตำเองตำเอง
เอาเอาซองมาให้กูใส่ปากกูอีกนะเนาะ
อืมอืม อืมรับประกันความอร่อยผักเอาผักใส่ สั่งสั่ง สั่งรถ อืมอร่อย
อืมอีกเม็ดผัก
อืม
หิวบ่พูดบ่จา ชอบฟู เออตอนกูจับนี่มันก็เดินดูมือกูมั้ง เอาเอาส้มตำมา อืม อืม อืม
ไม่มีคำอธิบาย
อืม
อร่อยมาก โอ้ย กูก็อร่อยแท้ๆดีวันนี้ ข้าวเช้า ข้าวเช้าเที่ยง เย็นพร้อมกันเมื่อเช้าจริงๆกินกาแฟค่ะ กาแฟของเรา โอ้ย อืม
ไปไหนยายกัน
สาแท้ไว้ไว้เขา
เอาเอา
ปีกไก่มาแล้วนะคะปีกไก่ทอด
ปวด มาแล้วต้องขอบคุณใจดี
ขปุ้นขปุ้น
ขนมจีน
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาท
มึงซื้อฝากกูมากิน
อืมก็ลองกินดูเจ้านี้ไม่เคยกิน
โอ้แต่ว่าเขาใส่น้ำตาลมั้งเนี่ย
ใส่น้ำตาล
เอาไปไหนนี่
เรียกยากันเรียกยากัน
มามากินส้มตำไปไหนหมดแล้วเนี่ย มามาตา
โอ้ยเผ็ดเลย สุดยอด
นั่งนี่แหละ ค่อยไม่ได้เข้ากล้องยายนิง
ต่อขนม เอาขนมมาทางนี้
ขนมขาหมู น้ำจิ้มค่ะ
จิ้ม
เอาไม่กินบอกว่าอยากกินส้มตำยายกันยายกัน
โอ้โห พี่ อ๋อนึกว่าถามพี่พี่สวบเมื่อกี้สามสี่คำ
อืม
อะไรเนี่ยผมติดเนาะ
ปีกไก่ทอด
ข้าวเหนียวร้อนดีจังเลย
ผมติดมือยายลิน
เออพี่ก็จับออกไม่เห็นนะนี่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 
อืม
ข้าวเหนียว
นั่นแหละเอาออกเลย
ข้าวเหนียวนึ่งเมื่อกี้
ข้าวเหนียวไหม้มาแล้วเนอะ
ของแม่กู เออเนี่ยไปตักออกข้างในเนาะ
เขาเอามาให้เหรอ
อืม พวกมันใส่บ้านกันเมื่อวาน
จะเอาจานหรอ
ของแม่หรือของพ่อข้าวเหนียว
ของพ่อ
ข้าวเหนียวใหม่
การมา มาเร็วๆแซ่บมา
รับปากเอามาพอดี